สิ่งที่เจ้าเหตุกับอายในมือที่ผ่านมาก็ก็ยอมรับว่าทั้งเจ็บและเสียใจแต่เจ็บปวดปันใดหัวใจอายก็ยังบอกว่ายังหักคือเกา่าถึงปัจจุบันบทโทรหากันคือวันก่อนๆแต่ใจเปียกปอนเปื้อนน้ำตายังคอยฟังคขา ลงจากตำแหน่งคนหาหลังจากที่น้องเลือกเขาฝึกเป็นแฟนเกา่าซ่อนความเศร้าสู้เหงาด้วยงาเหมือนดังความปันตอนเย็นเมื่อวานน้าจอสรงขคาวขอความเงาเงาจากเบอร์เจ้าว่าเขาทิ้ง กันถามอายว่าคิดจังไดถ้าเขากลับมาร่วมฝันใจรีบยืนยัน เป็นคำว่าสันสั่นฟ้าไปถ้าเอาความหักตั้งไว้แล้วนำความเสียใจมาลงหารด้วยความเพ็บวันจบก็ยังพบหักเหลือล้นใจบัทูดอกว่าเคยโกรธแต่ยกโทษแบบโบมีเงื่อนไข คอยคำของลมหายใจบอกว่าอายอยังหักบอใจลบเถิดความหลังกลับมาร่วมทางคือวันเก่าเก่แค่ทบจากคาคำว่าเราเปิดรอทุกทา่าเก็บคำปลอบใจไว้รอ หนึ่งก็คือบอเป็นยังสองคือแม่เจ้าลงทางแต่ใจอายยังหักคือเก่า